ไอทีมนั้นตายไปทีมแล้วนะ นี่คือ buff โจมตี ของ ลีกล่างๆจะ10%หรือ20%ผมไม่รู้อะแต่ buff โจมตีโหดมาก ผมเคยใช้เลนทั่วไปเนี่ย ตัวเดียว ไอ้เลนทั่วไปกับไอ้เมลิสา2ตัว ตีตายทั้งทีมเลย ไอ้ สัตว์แดงบวกยังตีตายเลย เนี่ยคุณดูดิ buff โจมตีโหดไหม ยังไงก็คือคุณพยายามทำทุก ID ให้ไปอยู่ในลีกเดียวกัน ลีกซุปเปอร์ เป็นไปไม่ได้หรอก นะครับผม แต่ก็ดีถ้าคุณเล่นชนะคุณได้โทปาร์ปนะ แพ้คุณก็ได้ แพ้ก็ได้โทปาร์ปแต่แพ้รู้สึกจะได้แค่รอบละ50มั้ง ไอเหรียญนั่นจะได้75นะแบบใหม่อะนะ กดออกไม่มีเสียแต้ม แพ้ไม่มีเสียแต้มไม่มีตกลีก คุณจะทำทุกไอดีให้ไปอยู่ในไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปอยู่ในลีกซูเปอร์เหมือนกับอารีนามันเป็นไปไม่ได้ คุณเพิ่มรางวัลมาโอเค มันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวให้ดูไอทีมที่เล่นเนี่ยนะ เนี่ยไอตัวครบเนี่ย อันที่3เนี่ยที่เอาไปเล่นเนี่ย ตั้งรับอันเนี้ย นี่ดู ตีโหดมากเลยดู นี่แผนเลเวล1นะครับ แต่อย่าให้เจอไอเลนตัวนี้นะ เลนตัวนี้นี่ยิ่งกว่าเอสปีศาจอีก นี่ไอแผนเลเวล3เนี่ย มากับเมลิสานี่โอ้โห บอกต้องเอาเมลิสาออกอะเมลิสานี่ขวดแทบไม่ได้อัพอะ มันโหดเวอร์ เพราะว่าเราดู replay ได้เวลาเราชนะ อ๋อยังไงก็ไม่มีตกอางตกลีกอะเพราะแพ้ไม่เสียอะไร ชนะได้โทปาร์ก็ดีเอาโทปาร์มาแจก